รันเวย์ fashion และความหรูหรา ก็เหมือนแสงระยิบระยับบนผิวหน้าของสายน้ำ สวยงาม สะดุดตา แต่ก็สะท้อนแค่เพียงบางมุมของโลก fashion ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะเมื่อหน้าที่บนเก้าอี้ฟรอนต์โรว์จบลง โว้กก็พร้อมพาคุณเดินทางย้อนทวนขึ้นสู่ยอดเขาสูง ที่ซึ่งผืนดิน สายน้ำ แสงแดด พืชพันธุ์ธัญญาหาร ล้วนแต่กำเนิดจากความยั่งยืน หนึ่งใน Vogue Values ที่ Vogue ทั่วโลกเชื่อมั่น จากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ลำธารที่กำเนิดจากยอดเขา ได้โอบอุ้มฝูงปลา ซึ่งทวนกระแสน้ำมาจากแดนไกล ผืนดินที่เคยเสื่อมโทรมถูกพลิกฟื้นขึ้นใหม่ ให้ชาวบ้านบนดอยสูง เพาะปลูกพืชพันธุ์พระราชทาน ต้นกล้าของพระราชาที่ปลูกด้วยความรัก ฟูมฟักด้วยความเชื่อมั่น เติบโตกลายเป็นทั้งอาชีพ และวิถีชีวิตที่ยั่งยืนของคนบนภูเขาทุกชาติพันธุ์ โว้กพาพืชผักจากดอยสูง ล่องลงมาสู่ลุ่มเจ้าพระยา นำพาความทรงจำและความรักของคนปลูก มาส่งจนถึงมือคนปรุง ซึ่งรู้ดีว่าคุณภาพและความสดใหม่ของวัตถุดิบ คือสิ่งสูงค่าที่ไม่อาจชี้วัดด้วยราคาได้ อาหารทุกจานในคืนนี้ จึงประมวลไว้ด้วยคุณค่าที่โว้กเชื่อ และเรื่องราวที่โว้กตั้งใจถ่ายทอด นั่นคือการเดินทางจากยอดดอยสู่เจ้าพระยา